นึกว่าไม่เห็นแล้วปีนี้ ได้มาเป็นอาหารตาอีกแล้ว ตามูมู มูมูมีมี่ นี่
ครูให้มานั่งตรงนั้นไม่ใช่เหรอ
โอ้โหดูสิ
บิวมาเล่นทำไมเนี่ย
ไม่ใช่
โอ้โห
ไอ้กูน่ารักจะตาย
ไม่เอาอาหารขึ้นเอาอาหาร มาให้เนี่ยขึ้นมาถึงนี่เลย
ไม่กินอะไร
กินข้าวอ่ะกินข้าว
มันกินข้าวเหรอ
แต่ชอบไก่ ชอบไก่
สภาพกินไก่
แล้วมันชอบกินเนื้อสัตว์
ขนมก็กินข้าวก็กิน
อันนั้นเพื่อนเราเนี่ยเคยเห็นเด็ก
ได้เดี๋ยวเราเก็บมาให้
โอ้โห
ล้างด้วยเรา
ไม่ปลา
ให้
นั่นเด็ก
ตัวใหญ่ใหญ่กว่ากระด้งนั่นนี่
มันขึ้นมาแล้วน่ะมันจะกินเธอทั้งเป็น
อยากเห็นตูด
อุ้ยเธอนั่งอยู่ตรงนี้ก่อนอย่า
หูโคตรยาวอ่ะ
เก็บ
เพิ่งลุก
หิวแล้วแสดงว่าหิวแล้วไปหาอาหารมา
เหมือนไอ้มอนเลย
มีข้าวไหม
มันจะกิน
มีเศษข้าวไหม ขนมปังอ่ะ
ผักบุ้ง
โอ้ย แพตตี้เกือบตกอ่ะ อยากไปด้วย
มันไม่กลัวเหรอวะ
ไปด้วยมันขึ้นไป
สภาพสภาพแม่ง
อันนู้นเล้าอะไรวะ
ลอยแพแล้ว
เออไปกับแพตตี้อะ
ไปด้วยได้ไหม
มันกลัวเปล่า
เดี๋ยวมาใหม่
ไปแล้วเหรอ พี่ตามันเป็นอะไร